สติ สักว่า สติสักว่า สติสักว่ารู้ สติสักว่าเห็น สติสักว่าได้ยิน สติสักว่าทราบนะครับ สติสักว่ากาย สติสักว่าเวทนา สติสักว่าจิต สติสักว่าธรรม สติสักว่าธาตุนะครับ อะไรอะไรก็ต้องสักว่านะครับ อะไรอะไรก็ต้องสติสักว่าไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อสติสักว่าแล้วมันไม่เกิดตัวตนของตน ตัวกูของกู ตัวเราของเรา ที่จะไปวุ่น ที่จะไปวุ่นวาย นะครับ ที่จะไป คิดอยู่ พูดอยู่ ทำอยู่ หรือว่าจะไปดูอยู่ ฟังอยู่ ดมกลิ่น ลิ้มสัมผัสอยู่ สติสักว่านะครับ มันตัด ตัดความคิด ความดำริไปในกามพยาบาทวิหิงสา สติ นะครับ สติสักว่ามันตัด นะครับ สติมันตัด นะครับ สติสักว่านี่มันตัด มันไม่ติด มันไม่ยึดนะครับ สติสักว่ามันไม่กังวลไม่ห่วง สติ สักว่านะครับ มันไม่ยึดมั่นถือมั่น มันไม่ปรุงแต่ง สังขาร สติสักว่านะครับ มันระงับกรรม ระงับ สังขาร ระงับกิเลส ระงับวิบาก สติสักว่านะครับ มันก็จะไม่ มัวแต่พิจารณา มัวแต่คิด คำนึง พูดถึงหรือว่าทำท่าอยู่ สติสักว่านะครับ มันก็จะไม่มีอารมณ์ ไม่มีใจ ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความคิดนะครับ ไม่มีกรรม สติสักว่านะครับ ไม่มีสัญญาเจตนาภาษามนสิการ นะครับ สติสักว่าทุกอย่างก็จะแล้วแล้วไปทุกผัสสะ รู้เห็นได้ยินทราบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่เกิดขึ้นกับการรับรู้รับทราบรับฟัง นะครับ กับความรู้ความเห็นความเข้าใจ สติสักว่านะครับ สติตัดนะครับ สติตัดตัวตนของตน สติไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่ยึดนะครับ ความเป็นเราของเรา สติสักว่านะครับ ทุกอย่างมันก็ เกิดดับ ทุกอย่างก็อนิจจัง ก็แค่รับรู้นะครับ ไม่ยึดนะครับ แค่รับทราบ สติสักว่ามันทุกข์ก็สติสักว่า หรือว่ามันควบคุมฝืนบังคับอะไรไม่ได้ก็สติสักว่า ก็จะไม่ต้องตัดสินใจผิด คิดผิดพูดผิดทำผิดเกี่ยวกับตัวเองและผู้อื่น ให้เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึก สติสักว่าไปเลยไม่ต้องรอปัญญาเมื่อไหร่ ปัญญาจะเกิดเมื่อไหร่ จะเกิดศรัทธาเมื่อไหร่ จะเกิดความเพียรเมื่อไหร่ จะเกิดสมาธิ สติสักว่าไปเลย ไม่ต้องรอฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ไม่ต้องรอ การละการระวังเจริญรักษาอะไรนะครับ สติสักว่าไปเลย ไม่ต้องรอความละอายไม่ละอาย ประมาทไม่ประมาท ตั้งใจไม่ตั้งใจ เจตนาไม่เจตนา สติสักว่าไปเลย ไม่ต้องเอาหาเหตุหาผลนะครับ ไม่ต้องเอาถูกเอาผิดเอาดีเอาชั่ว สติสักว่านะครับ มันตัดมันไม่ยึดนะครับ มันไม่ติดต่อไม่ต่อเนื่อง ให้เป็นตัวเป็นตน ให้เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา สติสักว่านะครับ ไม่ต้องจม ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องดึงดูดผลักดัน เขาเรียกไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องออกกรรม ออกกิเลส ออกวิบาก ไม่ต้องออกลาย สติสักว่าไม่ต้องใช้นิสัยสันดานสัญชาตญาณ หรือว่าความเคยชิน หรือว่าธาตุแท้นะครับ สติสักว่าไปเลย ไม่ต้องให้ถึงธาตุถึงใจถึงอารมณ์ถึงความรู้สึกนะครับ ถึงรู้ถึงเห็นถึงเข้าใจนะครับ สติสักว่ามันตัดนะครับ มันไม่ติด มันปล่อยวางไม่ยึดนะครับ มันไม่สงสัย สติสักว่ามารูปเวทนา สติก็สักว่าสัญญาก็สติสักว่าสังขารก็สติสักว่าวิญญาณก็สติสักว่าไปเลยนะครับ คือฉับพลันนะครับ ทันทีนะครับ สติสักว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเสียสติ เสียสมาธิหมดปัญญา หรือว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะร้อนรุ่มคุ้มคร่ำหรือไม่เงียบเหงาวังเวงว้าเหว่วุ่นวาย สติสักว่าไปเลยนะครับ ตัดใจตัดอารมณ์ตัดความรู้สึก ตัดความรู้ความเห็นความเข้าใจไปเลย ไม่ต้องอะไรกับอะไรอยู่ สติสักว่าทุกอย่างทุกสิ่งนะครับ สรรพสิ่งสรรพสัตว์ก็ไม่ต้องมัวเมตตากรุณามุทิตาอยู่อุเบกขาอยู่ ไม่ต้องการพยาบาทวิหิงสาอยู่ สติสักว่าไปเลยนะครับ มันว่างไปเลย มันว่างมันสงบไปเลย มันหยุดมันนิ่งมันเฉย มันไม่อะไรกับอะไรไปเลยนะครับ มันหลุดมันพ้นไปเลย สติสักว่านะครับ มันจบมันเคลียร์มันคลายไปเลย ไม่ต้องมาพูดมาคิดมาทำมาดูมารู้มาเห็นมาตกลงมาเสนอสนองชี้แนะชี้นำนะครับ ไม่ต้องมาคอยทำความรู้ความเห็นความเข้าใจนะครับ ไม่ต้องตกลงไม่ต้องซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ต้องได้ต้องมีต้องเป็นกันก่อน จึงจะต้องจะหยุดจะพอจะจบ สติสักว่าไปเลยเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นไปเลย สลัดสลัดละคลายไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทดสอบทดลองนะครับ ไม่ต้องลองดูลองตัวลองใจ ไม่ต้องลองวัดตัววัดใจ ไม่ต้องอวดดีอวดเก่งอวดมีอวดเป็นนะครับ ไม่ต้องอยากก่อนจึงจะเบื่อ ไม่ต้องยึดก่อนจึงจะปล่อย ไม่ต้องรู้ก่อนนะครับ จึงจะต้องเคลียร์นะครับ ไม่ต้องนะครับ ทุกอย่างก็สติสักว่าไปเลย มันตัดนะครับ ตัดใจตัดอารมณ์ตัดความรู้สึก ตัดความคิดการพูดกระทำ ตัดการรู้การเห็นการดมกลิ่นสัมผัส ตัดการยึดติดยึดถือยึดมั่นไปเลย ปลงปล่อยวางไปเลย สติสักว่าทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกการรับรู้นะครับ จะรู้จะเห็นจะได้ยินดมกลิ่นสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ก็สติสักว่าไปเลย ไม่ต้องวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์นะครับ ไม่ต้องตรวจสอบนะครับ ไม่ต้องคอยอะไรกับอะไรอยู่ ไม่อย่างนั้นแล้วมันเพี้ยนหมดนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่จบนะครับ ยาวยืด ยั่วยุตึงลัง นะครับขึงขัง ซึ่งมันก็สติสักว่าไปเลยไม่ต้องมัวแต่พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจยินดียินร้ายรักโลภโกรธหลงไม่ต้องนะครับ สติสักว่าไปเลยนะครับไม่อย่างนั้นมันเสียสติ มันก็เสียสมาธิเสียปัญญาเสียศรัทธาเสียความเพียรมีแต่เสียกับเสียเสียทรัพย์เสียว่าเสียชีวิตเสียเวลา เสียเหตุนะครับเสียทุกอย่าง สติสักว่าไม่มีอะไรจะเสียนะไม่มีอะไรจะเป็นอะไรไม่มีอะไรจะได้จะเสียไม่มีอะไรจะสุขจะทุกข์ไม่มีอะไรยินดียินร้าย สติสักว่านะครับมันตัดตอนตัด ทุกข์ตัดกิเลสตัดกรรมตัดวิบากตัดปัญหา นะครับตัดเรื่องราว สติสักว่ามันจบจบให้กับการรู้การเห็นการระลึกการนึกคิด นะครับความเข้าใจความเชื่อความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไป สติสักว่า ทุกช่วงเวลาของชีวิตทุกขณะ นะทุกลมหายใจเข้า สติสักว่า ไม่ต้องทำเหตุทำผลไม่ต้องอาศัยเหตุอาศัยผลไม่ต้องมีเหตุมีผลไม่ต้องมี นั่นมีนี่เป็นนั่นเป็นนี่เอานั่นเอานี่ยึดนั่นยึดนี่ นะครับสติสักว่านะครับไม่เลยไม่ต้องรู้ก่อนเห็นก่อนเข้าใจก่อนหรือว่า อะไรอะไรก่อนไม่ต้องนะครับ สติสักว่าไปเลยไม่ต้องเข้าใจก่อนไม่ต้องตัดสินใจก่อนไม่ต้องคิดดูก่อน ไม่ต้องได้ต้องมีเป็นก่อนนะครับไม่ต้องสติสักว่าก่อนเลยนะครับสติสักว่ามันก็จะ ไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาไม่เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ ไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่จบ นะครับไม่สิ้นสุด ไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่หลุดพ้น ไม่อย่างนั้นมันไม่นิพพาน นะครับสติสักว่าไปเลย นะครับมันไม่ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง คนนั้นคนนี้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติเพื่อนศิษย์ไม่ต้องสติสักว่าไปเลยอดีตก็สติสักว่าปัจจุบันก็สติสักว่าไม่ต้องอดีตปัจจุบันอนาคตไม่ต้องเราไม่ต้องเขาไม่ต้องใครไม่ต้องอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร สติสักว่านะครับตัดทุกข์ดับทุกข์ไปเลย ตัดปัญหาตัดเรื่องไปเลย ไม่ต้องเคร่งเครียดเคร่งเครียดไม่ต้องเคร่งขรึมไม่ต้องมัวแต่ ร้องไห้เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจไม่ต้อง สติสักว่านับสติสักว่า ฉับพลันทันทีนะครับทันท่วงทีทันเวลาทันเหตุการณ์ทันปรากฏการณ์ทันสถานการณ์ สติสักว่ารู้สติสักว่าเห็นสติสักว่าได้ยินสติสักว่าทราบสติสักว่าเข้าใจ สติสักว่ากายสติสักว่าเวทนาสติสักว่าสัญญาสติสักว่าสังขารสติสักว่าวิญญาณ สติสักว่าธาตุ นะสติสักว่าขันธ์สติสักว่าอายตนะ สติว่าโลกสติว่าธรรม สติสักว่าคิดสติสักว่าพูดสติสักว่าทำสติสักว่าหมดเลยหญิงชายเขาเราสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างนั้นอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้สติสักว่าเป็นการตัด นะครับ ตัดความทุกข์นี่แหละ ตัดปัญหา ตัดเรื่อง ตัดสิ่งที่ต้องคิดต่อพูดต่อทำต่อ มีเป็นต่อเอาต่อ อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องนะครับ สติสักว่านะครับ ก็หมดนะครับ ก็สงบ ก็เย็น ก็ว่าง ก็หยุด ก็นิ่ง ก็แล้วแล้วไป ก็อโหสิ ก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ไม่เป็นปัญหา ทุกอย่างก็จบ ก็เคลียร์ ก็คลาย ก็สรุป สติสักว่านะครับ นิพพาน นิพพานอยู่แล้ว ว่างก็ว่างอยู่แล้ว เย็นก็เย็นอยู่แล้ว นิ่งก็นิ่งอยู่แล้ว เฉยก็เฉยอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดอยู่ พูดอยู่ ทำอยู่ ไม่ต้องดูรู้อยู่ เห็นอยู่ ดมกลิ่นสัมผัสอยู่ ไม่ต้องเสพ ไม่ต้องสมอยู่ สติสักว่าไม่ต้องถึงไหน ไม่ต้องถึงไหน ไม่ต้องเอาท่าเอาฐาน ไม่ต้องเอาเนื้อเอาหนัง ไม่ต้องเอาเอ็น ไม่ต้องกระดูก ไม่ต้อง ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง ไม่ตั้ง ภาษาพระเรียกว่าไม่ต้องอาบัติ ภาษาธรรมเรียกว่าไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องโทษต้องทุกข์นะครับ ไม่ต้องตรวจสอบ สืบสวนสอบสวน ไม่ต้องเห็นผิดเห็นถูก ไม่ต้องรับกรรมรับเวร สติสักว่าไปเลยก็ผ่าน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  ไม่มีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในกรรมกิเลสวิบากในโลกในธรรม สติสักว่าด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ก็อิสระโล่งโปร่งเบาสบาย สติสักว่านะครับ ไม่ต้องชก ไม่ต้องต่อย ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องหา ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องเชียร์ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องถูกผิด ดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศล สติสักว่าไปเลยกับทุกผู้ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างแหละ สติสักว่านะครับ